สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัวแบรนด์ Toyota นะคะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับ Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดสี่ ขับ สอง นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า ค่ะ จดใช้งานปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้า Minor Change นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวนี้ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะ ตัวยางค่ะเป็นยางอ่าแม็กซ์ยางมิชลินนะคะ ขออภัยค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ตัวนี้ดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะขอบ สิบแปด แม็กอลอยแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีมาให้นะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ตามสไตล์ของตัว สองจุดสี่ เลยนะคะ ภายในจะคุมโทนสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันจากที่กระจกก่อนเลยนะคะ ตัวกระจกค่ะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สี่ บานค่ะ กระจกออโต้ไฟฟ้า สี่ บานนะคะ ระบบ central lock มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ปรับทิศทางได้ หก ระดับ หก ทิศทางด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับตัวฝาหลังนะคะ ตัวฝาหลังเป็นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เปิดปิด power door นะคะ ตัวนี้รวมไปถึงปุ่ม push start นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ลด volume ได้นะคะ รวมไปถึงรับสายวางสายค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว Paddle Shift ด้วยนะคะ ตัวนี้สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์นะคะ ตัวนี้ เพิ่มความสนุกมากยิ่งขึ้นเนาะในการขับขี่นะคะ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเรือนไมล์นะคะจะอยู่ที่อ่า หนึ่งหนึ่งแสนนะคะ ตัวนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะคะ ตัวนี้นะคะไม่รับมาจากมือลูกค้าเลยนะคะ ตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ตัวแอร์เย็นแน่นอนนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวปุ่มกระลื่นอะไรกระลื่นสะบัดมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ในส่วนของออปชันนะคะ ด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบๆคันเลยนะคะ ที่จะเปิดจะเป็นโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งสี่บานเลยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเก่าเสริมมาให้แล้วเป็นตัวพรมกระดุมนะคะ รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวเพดานนะคะ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์ราวสามตอนให้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะแอร์ไม่เย็นนะคะ ตัวเพดานคือไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ อ่าตัว มีหัวปลั๊กให้นะคะ ลูกค้าไม่ใช่หัวปลั๊กอ่าเป็นที่เสียบปลั๊กนะคะ ที่ไฟสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านนั่นเองนะคะ ตัวยางเป็นยางมิชลินนะคะ ลูกค้าดอกแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เรียงเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่าเสริมมาให้เป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยรวมไปถึงสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงชุดยางอะไหล่นะคะ ก็อยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วยางที่มากับตัวรถก็ปีใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้ยังสามารถใช้งานไปได้อีกหลายปีเนาะแล้วก็กล้องนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานกล้องหลังแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของฝาหลังก็เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะ ตัวเบาะนะคะจะมีสามแถวด้วยกันนะคะ ในส่วนของแถวสุดท้ายสามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะคะ ด้านหลังจะทำให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าพับเก็บหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการที่จะจุผู้โดยสารก็สามารถพับเบาะลงได้นะคะ ตรงนี้ก็ สามารถจุผู้โดยสารได้เจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ อ่านี่นะคะสภาพรถนะคะที่รับมานะคะ ลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เรื่องรวมนะคะก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ตัว ยางนะคะก็ดอกแน่นๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราให้ลูกค้าได้รับชมกันทั้งสี่บานเลยนะคะ ลูกค้า อ่าด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องโดยสารนะคะสำหรับอ่าคันนี้นะคะ ลูกค้ามีแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารให้นะคะ แล้วก็อ่ คันนี้นะคะตัว คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเป็นตัวสเปคนี้อยู่นะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner ค่ะ ช่วงนี้หายากมากๆเลยนะคะ ลูกค้าติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานกันนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ด้านล่างลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ